ข้าวฟ่าง 500 กรัม ถ้าเป็นข้าวฟ่างเก่าแช่ค้างคืนไว้เลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเราจะได้ล้างง่ายๆ แต่วันนี้กุ้งได้ข้าวฟ่างใหม่มาค่ะ กุ้งก็แช่ไปสัก 2-3 ชั่วโมง แล้วก็เอามาขัดนะคะ ขัดแล้วก็ล้าง ล้าง ล้างเป็น 10 น้ำเลยค่ะ ล้างจนกระทั่งแบบว่าให้น้ำเขาใสอะค่ะ น้ำสุดท้ายใสอะถึงจะพอนะคะ บางทีเราอาจจะได้ข้าวฟ่างเก่ามานะคะ ที่ล้างหลายๆน้ำเนี่ยเขาบอกว่าข้าวฟ่างเนี่ยมันเหม็นสาบต้องล้างหลายๆน้ำจนใสนะคะ พอเราพอใจแล้วเราก็เท ให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้อย่างเงี้ยค่ะ เราจะต้มน้ำให้เดือดนะคะ 2,500 กรัม หรือ 2 กิโลครึ่ง แล้ววันนี้กุ้งได้มะพร้าวน้ำหอมมา 2 ลูก กุ้งจะใช้น้ำมะพร้าวน้ำหอมมาต้มไปด้วยนะคะ ก็หมายความว่าเราได้น้ำมะพร้าวน้ำหอมเท่าไหร่ ก็เอาไปหักกับน้ำเปล่านะคะ คือ น้ำเปล่ากับน้ำมะพร้าวน้ำหอมอ่ะให้รวมๆกันแล้วอ่ะให้ได้ 2 กิโลครึ่งอ่ะจ้ะ พอน้ำเดือดนะคะ เราจะตักใบเตยออกนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่ข้าวฟ่างที่เราตั้งทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำ กวนตลอดเวลานะคะ ไฟกลาง วันนี้กุ้งใช้เวลากวนประมาณ 15 นาทีนะคะ จนกระทั่งเนี่ยเม็ดข้าวฟ่างเข้าบานเต็มแบบนี้ค่ะ แล้วเราจะใส่น้ำตาลทรายขาว 350 กรัม เพื่อเพิ่มความหวานแหลมเนาะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดง 350 กรัม เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ คนให้เข้าๆกันเลย พอน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เราจะใส่เนื้อมะพร้าวที่ได้จากมะพร้าว 2 ลูกนะคะ ใส่ไปทั้งหมดเลย ได้เท่าไหร่ก็ใส่ไปจนหมดอะค่ะ แล้วกวนให้เข้ากันเนาะ พอเข้าๆกันดีแล้วก็ปิดเตาได้เลย ไปทำน้ำกะทิต่อเลยจ้า กะทิ 1,000 กรัมนะคะ หรือคือกะทิกล่องใหญ่อะจ้ะ แล้วแป้งข้าวเจ้า 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เราจะเอาน้ำกะทิมาละลายแป้งข้าวเจ้าให้เป็นน้ำก่อนนะ แล้วเราก็เอาไปผสมกัน คือหมายความว่าถ้าเราใส่แป้งข้าวเจ้าไปทั้งหมดพรวดเดียวเนี่ย แป้งมันจะเป็นก้อนเราจะคนยากมากนะคะ นี่วิธีแก้ปัญหาเนาะ แล้วก็ทีนี้ใส่เกลือ 3 ช้อนชา เป็นเกลือแกง เป็นเกลือป่นธรรมดานะแต่ถ้าใครใช้เกลือไอโอดีนที่มันละเอียดมากๆอ่ะใช้แค่ช้อนชาครึ่งนะคะ ตั้งไฟกลางนะคะ คนตลอดเวลาจนเขาเดือดปุดๆอะค่ะ แล้วก็ปิดเตาได้เลย